ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Trading Cars แหล่งข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรีวิวและข้อมูลเชิงลึกของโลกยานยนต์วันนี้เราจะมาพูดถึงรถที่หลายคนรอคอยนั่นคือ Isuzu V-Cross หก เอ็กซ์ หก ปี สองพันยี่สิบหก รถที่ redefine ความแข็งแกร่งและความสามารถในการขับขี่รถกระบะรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับเส้นทางที่ท้าทายที่สุดพร้อมอมทั้งให้ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ Isuzu V-Cross หก เอ็กซ์ หก ปี สองพันยี่สิบหก กลายเป็นรถที่เปลี่ยนเกมในวงการยานยนต์ ใต้กระโปรงหน้ารถ Isuzu V-Cross หก เอ็กซ์ หก ปี สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังสูงถึง สองร้อยหกสิบ แรงม้าและแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบสอง ปีที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ลื่นไหลและประสิทธิภาพสูงทั้งบนถนนและออฟโรดระบบขับเคลื่อน หก เอ็กซ์ หก ให้แรงฉุดะและความมั่นคงที่ยอดเยี่ยมทำให้รถคันนี้เหมาะสำหรับการผจญภัยออฟโรดงานหนักหรือแม้แต่การใช้งานทางทหารด้วยความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง สี่พัน กิโลกรัม และความสามารถในการบรรทุกสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมรถคันนี้พร้อมระ บอมือกับทุกความท้าทาย การออกแบบภายนอกของ Isuzu V-Cross หก เอ็กซ์ หก ปี สองพันยี่สิบหก นั้นดูแข็งแกร่งและน่าเกรงขามด้วยโครงสร้างที่มั่นคงและลุคที่ดูดุดันด้านหน้ามีกริลโครมที่โดดเด่นพร้อมไฟหน้าและไฟตัดหมอกเลดที่ให้การมองเห็นที่ดีขึ้นรถคันนี้มาพร้อมกับยางออฟโรดขนาดใหญ่ที่ติดตั้งบนล้ออัลลอยที่ทนทานเพื่อให้การยึดเกาะและความทนทานในทุกสภาพถนนการออกแบบแบบ หก เอ็กซ์ หก ไม่เพียงแต่เพิ่มความน่าเกรงขามแต่ยังเพิ่มความสามารถในการขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทายได้อย่างง่ายดาย ภายในห้องโดยสารของ Isuzu V-Cross หก เอ็กซ์ หก ปี สองพันยี่สิบหก นั้นกว้างขวางและหรูหราวัสดุภายในทำจากวัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังหุ้มเบาะและพื้นผิวสัมผัสที่นุ่มนวลให้ความรู้สึกพรีเมียมแผงหน้าปัดถูกออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่โดยเฉพาะพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบเสียงคุณภาพสูงระบบแสดงผลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบให้ข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดในมุมมองเดียวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้เข้าถึงการควบคุมต่างๆได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติการชาร์จแบบไร้สายและพื้นที่เก็บของมากมายเพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย ในด้านความปลอดภัย Isuzu V-Cross หก เอ็กซ์ หก ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครันเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดบอดระบบเตือนการชนด้านหน้าและกล้องรอบคันรถโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงและระบบช่วงล่างที่ทันสมัยช่วยให้รถมีความมั่นคงและควบคุมได้ดีแม้ในสภาพถนนที่ยากลำบากนอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยหลายจุดระบบเบรก เอ บี เอส และระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส ซี เพื่อความปลอดภัยสูงสุด สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับออฟโรด Isuzu V-Cross หก เอ็กซ์ หก มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมด้วยระบบขับเคลื่อน หก เอ็กซ์ หก และระบบล็อกดิฟเฟอเรนเชียลรถคันนี้ยังมาพร้อมกับระบบจัดการสภาพถนนที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับที่เหมาะสมสำหรับสภาพพื้นผิวต่างๆ เช่นโคลนทรายหรือหินด้วยระยะกระจายตัวสูง สามร้อย มิลลิเมตร และความสามารถในการลุยน้ำได้ลึกถึง เก้าร้อย มิลลิเมตร รถคันนี้พร้อมรับมือกับทุกอุปสรรค Isuzu V-Cross หก เอ็กซ์ หก ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังความทนทานและนวัตกรรมไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยบุคคลที่ต้องการรถสำหรับงานหนัก หรือคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยียานยนต์ V-Cross หก เอ็กซ์ หก ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้เกี่ยวกับ Isuzu V-Cross หก เอ็กซ์ หก ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบรีวิวนี้ อย่า